รถคันแรกควรจะมีอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับเวลาที่เซลล์แนะนำรถคันแรกมักจะเป็นในกลุ่มของ Eco Car เช่น Toyota Yaris หรือว่าเป็น Honda City นะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันคือรถราคาไม่ควรเกิน ห้าแสน บาทครับเพราะลูกค้า หนึ่ง คือจะส่งสบาย สอง คือสมรรถนะที่ตอบโจทย์ครับ และถ้าราคา ห้าแสนน่ะรวมดอกเบี้ยแล้วลูกค้าจะไม่เจอดอกที่สูงจนเกินไปครับ แต่ทีนี้ในราคา ห้าแสนเนี่ยลูกค้าจะมีตัวเลือกมากขึ้นครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกลุ่ม Eco Car เสมอไปอย่างคันนี้ที่เซลล์จุ้ยจะแนะนำคันนี้คือ Toyota Camry ครับปี สองพันสิบแปด แต่เป็นโฉมของปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้สภาพคือสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาของเขาเข้าถึงได้เพราะอยู่เพียงแค่ราวๆ ห้าแสน เท่านั้น ภายในนี้ต้องบอกว่ากว้างขวางและนั่งสบายมากๆนะครับ แถมยังมีเรื่องของ Memory Seat ที่รถในกลุ่ม Eco Car ราคาราวๆ ห้าแสน ไม่มีนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction แถมยังมี Cruise Control อีกด้วยนะครับ แล้วก็ Toyota Camry ในส่วนของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของลายไม้นะครับที่ได้ในเรื่องของความคลาสสิกค่ะลองดูในเบาะคู่หน้าได้นะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าคุณภาพหนังคือดีมากๆนะครับ มีรูระบายความร้อนด้วย และคันนี้มีในส่วนของ Wireless Charge ให้ และความคลาสสิกที่สล็อตกล่าวเมื่อครู่คือคอนโซลกลางของเขาอะครับที่ยุเป็นเรดิโอและมีช่องสำหรับเสียบแผ่น ซี ดี ดี วี ดี อีกนะครับ ต้องบอกว่าคอนโซลกลางเนี่ยได้ในเรื่องของความคลาสสิกใช่แล้วครับคลาสสิกจริงๆ เดี๋ยวไปดูตอนหลังกันต่อครับ ไม่จำเป็นว่ารถคันแรกของเราจะต้องเป็น Eco Car เสมอไปนะครับ คันนี้ราคาใกล้กันสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับ ผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ยมีช่องพับลงมาเพื่อวางแขนนะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่ง ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆครับ confirm ครับ confirm บอกแคมเปญสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ สามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ และคันนี้ส่งต่อเดือนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ และท้ายที่สุดเซลล์จุ้ยขอฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักหน่อยครับ กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด หากสนใจคันนี้โทรมาที่เบอร์นี้ หรือติดต่อที่ inbox ได้เลยครับจบ